ผลกระทบจากอุปสรรคในการเจรจาเกี่ยวกับ FTA ไทยแล้วก็ยุโรปอะค่ะท่าน
ครับก็ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเหนื่อยกันมาหลายวันวันนี้ยังมาประจำที่สภาก็ขอบคุณทุกท่านมากวันนี้ในฐานะที่กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจติดตามผลกระทบของการพัฒนาเศรษฐกิจและก็นโยบายเศรษฐกิจด้านต่างๆนะครับเราก็เห็นถึงตามข่าวที่ปรากฏว่ารัฐสภายุโรปลงมติประณามประเทศไทย จากผลกระทบของการส่งชาวอุยกูร์ กับประเทศจีนนะครับวันนี้เราก็เลยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ตลอดจนภาคเอกชนที่น่าจะมีมุมมองว่าได้รับผลกระทบอย่างไรเช่น ผู้แทนหอการค้าและผู้แทนสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี เบื้องต้นเนี่ยต้องเรียนว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยผลกระทบน่าจะมีตามมาในมิติการค้าระหว่างประเทศตัวอย่างที่วันนี้เราคงจะคุยกันและสอบถามความคืบหน้าจากกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์เช่น หนึ่ง ผลกระทบในกรณีที่สหภาพยุโรปออกมติเช่นนั้นมาส่งผลกระทบอย่างไรต่อการทำข้อตกลงเช่น FTA ไทย อี ยู บ้างที่แต่เดิมรัฐบาลแจ้งว่าน่าจะมีกำหนดการแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้จะมีผล ต่อการชะลอการเจรจาหรือการลงนามหรือไม่นะครับนั่นคือประเด็นแรกหรือประเด็นที่สองอย่างเช่นตอนนี้ไทยกำลังอยู่ในกระบวนการเข้าเป็นกลุ่มสมาชิกประเทศ โอ อี ซี ดี นะครับเราก็อยากจะรู้ว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลต่อเรื่องนี้หรือเปล่านะครับต้องเรียนว่าไทยกับสหภาพยุโรปเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการค้าค่อนข้างมากนะครับเป็นคู่ค้าลำดับสี่ของไทยแล้วไทยก็เกินดุลสหภาพยุโรปมาตลอดเราก็เชื่อว่า ถ้า ผลกระทบของการที่รัฐสภายุโรปมีมติประณามเนี่ยทำให้การเจรจา FTA ต้องเลื่อนออกไปหรือการเข้า เป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี ต้องเลื่อนออกไปนี่ก็จะกระทบการค้าไม่มากก็น้อยนั่นในมิติแรกนะครับในมิติที่สองเนี่ย ทางสหรัฐอเมริกาทางกระทรวงการต่างประเทศก็มีถ้อยแถลงที่ ประณามประเทศไทยถึงการส่งกลับชาวอุยกูร์เช่นกันและในอย่างที่หลายท่านทราบนะครับทางสหรัฐอเมริกากำลังจะออกบัญชี รายชื่อประเทศที่จะขึ้นภาษี อากร นำเข้าสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของประธานาธิบดีทรัมป์ในปัจจุบันอยู่แล้วก็จะเชิญกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์มาว่าผลในเรื่องอุยกูร์เนี่ยส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในมิติของการค้าที่ไทยจะส่งออกไปอเมริกาหรือไม่นะครับแล้วก็ในมิติที่สามเนี่ยเอ่อเริ่มมีกระแสว่าการค้าระหว่างไทยกับประเทศมุสลิมต่างๆนะครับก็จะดูว่าในมิตินั้นมีผลกระทบอย่างไรก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะได้มุมมองที่แสดงถึงความคืบหน้าของเรื่องต่างๆชัดเจนมากขึ้นทั้งจากส่วนราชการเช่นกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์และก็ในมุมของภาคเอกชนว่ามองผลกระทบดังกล่าวอย่างไรทั้งจากหอการค้าและสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ครับ
การเรียกทูตมาของรัฐบาลนะครับ มันช่วยเรื่องนี้ให้แบบเข้าเข้าใจทำให้แบบฝั่งยุโรปเข้าใจได้มากขึ้น
ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็คงพยายามจะทำให้ผลกระทบน้อยสุดนะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้การที่เราเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงทั้ง กระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับทั้งกระทรวงการต่างประเทศที่ประกอบด้วยทั้งกรมยุโรปและกรมอเมริกาเหนือมาชี้แจงหรือให้ข้อมูลในรายละเอียดก็จะทำให้พวกเราเข้าใจภาพมากขึ้นและรู้ว่าสถานะการปัจจุบันเนี่ยถึงขั้นตอนไหนหรือลำดับไหนบ้าง
อย่าง โอ อี ซี ดี มันเข้ายากอยู่แล้วเพราะว่าไทยติดเงื่อนไขเรื่องคอร์รัปชันอะไรเงี้ยครับ มันมันเรื่องนี้มันจะส่งผลเพิ่มยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าทางประเทศกลุ่มยุโรปหรือทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิเสรีภาพต่างๆก็คงต้องหารือกันว่าในมุมเนี้ยกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี หรือยุโรปเนี่ยเขามองว่าการที่ส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนไปเนี่ยมันมีผลกระทบต่อด้านสวัสดิภาพเขามากน้อยแค่ไหนก็คงเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องพยายามทำให้ทั่วโลกมั่นใจว่าไม่กระทบสิทธิสวัสดิภาพของชาวอุยกูร์
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมันจำเป็นต้องมีหน่วยงานเจ้าภาพรับผิดชอบไหมครับ
สมควรอย่างยิ่งนะครับและผมคิดว่าในมิติหนึ่งรัฐบาลแม้ว่าจะพยายามย้ำขนาดไหนก็ตามว่าการส่งกลับชาวอุยกูร์พิจารณาอย่างรอบด้านแล้วเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย อันนั้นก็ในมุมหนึ่งก็คือเรื่องที่ผ่านมาแต่เรื่องอนาคตก็คือเรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในมิติเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยสมควรที่รัฐบาลจำเป็นต้องเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่สงครามการค้าเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับคือแม้ว่าไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้ว สงครามการค้าก็จะกระทบเศรษฐกิจไทยรุนแรงนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบก็คือไทยเป็นคู่ค้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลำดับที่ประมาณที่สิบนะครับเราเกินดุลมาตลอดเพราะนั้นเราอยู่ในลิสต์อยู่แล้ว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีแนวโน้มซ้ำเติมผลกระทบของสงครามการค้าให้รุนแรงขึ้นนะครับ
ท่านคะในฐานะที่ทำงานด้านเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานนะคะท่านมีข้อเสนอแนะหรือทางออกต่อปัญหาที่จะเกิดขึ้นนี้ไหมอะคะ
ผมคิดว่ารัฐบาลจำเป็นต้องกำหนดยุทธศาสตร์อย่างจริงจังทั้งในมิติของสงครามการค้าและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหาก FTA ไทยสหภาพยุโรปเนี่ย ไม่สามารถเซ็นได้จบภายในปีนี้ตามที่รัฐบาลคาดหวังนะครับ
โอเค ได้ค่ะท่านประธานเดี๋ยวรอจบ
ได้ครับ เดี๋ยวรอจบการประชุมถ้ามี
อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ
สาระสำคัญจะนำมาแถลงกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพิ่มเติม ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านครับได้ครับเชิญครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต ข้างล่างค่ะข้างล่าง
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter นะคะก็ในวันนี้นะคะเป็นการประชุมนะคะ ของอ่า กรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจประชุมในเรื่องของผลกระทบจากอุปสรรคการเจรจา FTA ของ ระหว่างไทยกับสหภาพยุโรปนะคะคุณผู้ชมหลังที่ มีประเด็นในเรื่องของ ในข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่า F T A นะคะก็ถือเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะในการสร้างแต้มต่อทางการค้าลดอุปสรรคแล้วก็อำนวยความสะดวกทางการค้าซึ่งการเจรจา F T A ก็ถือเป็นนโยบายสำคัญนะคะของรัฐบาลแล้วก็เมื่อล่าสุดนะคะผู้ชมในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาไทยได้ลง นาม F T A ไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปนะคะผู้ชมประกอบไปด้วยสี่ประเทศนะคะก็ได้แก่สวิตเซอร์สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ไอร์แลนด์แล้วก็ ลิกเตนสไตน์นะคะหลังจากมีการเจรจามาสองปีนะคะก็ถือเป็นฉบับแรกที่ไทยทำการ ทำกับประเทศยุโรปแล้วก็เป็นฉบับที่ สิบหก ของไทยต่อจาก F T A ไทยศรีลังกานะผู้ชมแต่ก็ สำหรับในวันนี้นะคะก็มีอาจจะมีเรื่องประเด็น อุยกูร์เข้ามาด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการคุยแล้วก็เจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้มีการเชิญเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ประชุมเสร็จนะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาอัปเดตการประชุมให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งขณะนี้สวัสดีค่ะ